คำใหญ่ๆ เป่าก่อนเด้อพี่น้องมันร้อน อ่ะ แซ่บมาก เข้ากันมากๆเลยจ้ะ วันนี้เราจะมาทำ แกงเขียวหวานกันเด้อจ้าพี่น้อง แกงเขียวหวานแซ่บๆ เขาเอามาผัดก่อน ผัดพริกแกงก่อนเด้อจ้ะ โอ้ไฟมันแห้ง โอ้ แกงเขียวหวานโอ้โอ้พี่น้อง มันสิไหม้แล้ว ก็ใส่หัวกะทิลงไปจ้า ค่อยๆใส่ <coughs> เอาไว้ ใส่หัวกะทิลงไปจ้า ค่อยๆใส่ คนให้มันแตกมันไฟมันแห้งไปพี่น้อง เคี่ยวเคี่ยวไป ค่อยๆ <coughs> มันก็จะหอมๆเห็นบ่พี่น้อง ค่อยๆใส่ไป หัวกะทิ หัวกะทิหัวกะทิ วันนี้พามากิน แกงเขียวหวาน เขียวหวานไก่ แล้วก็ให้หัวกะทิมันแตกมันจักหน่อยจ้ะ ส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้ว อ่ะพี่น้อง พอกะทิเดือดก็ใส่ไก่ไปเลยจ้ะ บ่ต้องคนมันเด้อจ้ะ ให้เดือดไว้เดือดไว้ เดือดโบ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  โอเคจ้ะ นี่ ต้มจนไก่มันเปื่อย แล้วก็จั่งค่อยใส่หางกะทิลงไป บ่ฮู้ไผเฮ็ดจั่งใดเด้อแต่หางหญิงยุ้ยเฮ็ดจั่งซี้เด้อจ้ะ มาเอากระใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้องให้มันหอมๆ ต้องสีกแล้วมันสิมีกลิ่นออก มะกรูดมันสิได้กลิ่น กันไปใส่ทั้งใบมันกลิ่นมันบ่ค่อยหอมจ้ะพี่น้อง มักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเลย เอาส่ำใดก็ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ใบมะกรูด ให้มันหอมๆ สิได้ยินเสียงเด็กหน่อยนะเด้อ <laughs> ลูกซ้ายหล่า เสียงลูกซ้ายหล่า อ่ะพี่น้อง ต่อไปก็ใส่หางกะทิแล้วจ้ะ หญิงยุ้ยบ่ได้ใส่น้ำเปล่าเลย ใส่หางกะทิแทน น้ำเปล่าเลยจ้ะ แล้วแต่ ว่าสิใส่ประมาณเท่าใดกะเอาจ้ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิกินกะเอา อ่ะ อันนี้แล้วกะ ใส่มะเขือด้วยจ้ะ นี่มะเขือพวงก่อน มันสุกยาก ใส่มันลงไปก่อน ใส่มะเขือพวง มักกิน หญิงยุ้ยมักกิน หญิงยุ้ยก็สิใส่เหมือนเลย ใส่หลายๆเลยจ้ะ หญิงยุ้ยมักกิน ว้าพี่น้อง เป็นไงจ๊ะ ขนาดยังบ่ทันได้ปรุง ยังบ่ทันได้ใส่เครื่องครบเด้อจ้ะนี่ คันใส่น้ำมันสิบ่นัว ต้องใส่หางกะทิ อ่ะต่อไปก็เป็นมะเขือเปราะเด้อจ้ะ มะเขือเปราะนี่หญิงยุ้ยหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ หญิงยุ้ยสิใส่ไป ใส่มะเขือเปราะลงไป มะเขือมันสุกยากเราก็ใส่ไปก่อน ใส่ลงไปจ้ะ ใส่มันลงไปจ้ะ ใส่แล้วกะ ต่อไปกะ ตามด้วยเลือดไก่จ้ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ บ่ได้ใส่ถุงมือ กะสะอาดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอประทานอภัยเด้อจ้ะ อย่าว่ากันเด้อ อย่าว่ากันเด้อจ้า นี่ใส่เลือดไก่ลงไป ต้องค่อยๆ เลือดไก่มันสิอันแตก โอ้ คืออยากเฮ็ดให้พี่น้องกินแท้ พี่น้องเอ้ย อยากให้มาชิมฝีมือหญิงยุ้ยแน่ ขออนุญาตคนด้วยจ้ะ ให้มันลงไป ป๊าด คือล้นคักแท้ มาเฮาก็สิมาปรุงเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ปรุงก่อนนะ ปรุงรส น้ำปลา น้ำปลาจัก2ช้อน 2ทัพพีอะจ้ะ น้ำปลา2ทัพพี ขาดไม่ได้ น้ำตาล มักหวานส่ำใดก็ใส่ไปเลยเด้อจ้ะ หญิงยุ้ยก็เอาพอดีพอดีนี่ ประมาณนี้ก็พอ พอดีพอดี ต้องหวานหลาย เพราะว่าอัน หยังก็ กะทิมันก็แบบ มันๆออก อันนี้จักหน่อยอยู่ ใส่ไปอีกจักหน่อยจ้ะ อันแฟนมักหวาน ต้องเฮ็ดให้เขาหวานๆ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเดือด ขาดบ่ได้เด้อ <laughs> บ้านนี้ ขาดบ่ได้อีหลี ผงนัวเฮา <laughs> ใส่มันลงไปพี่น้อง ขาดบ่ได้บ้านนี้มักกินผงชูรสหลายหลาย โอเคจ้ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเดือดเด้อจ้ะพี่น้อง จ้า พร้อมอันน้ำเดือดมะเขือมันเริ่มสุก เราใส่พริกลงไปเลยจ้ะ พริกชี้ฟ้า เพราะว่าที่บ่ได้ใส่ก่อนเพราะว่าย้านมันเปื่อย มันสิบ่แซ่บจ้ะ ใส่พริกกับโหระพาลงไปจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่มันลงไปเยอะๆเลยพี่น้อง กินผักหลายๆ หญิงยุ้ยมักกินผักหลายๆ นี่แหละจ้ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ตักกินได้แล้วพี่น้อง พริกสุกจักหน่อย เป็นได หญิงยุ้ยก็บ่ได้เฮ็ดเป็นแค่ตำบักหุ่งยำหยังจั่งซี้เด้อ เฮ็ดเป็นซุอย่างพี่น้อง อยากให้หญิงยุ้ยเฮ็ดอิหยังให้เบิ่ง เฮ็ดอิหยังให้กิน ก็บอกมาได้เด้อจ้า คอมเมนต์มาได้เด้อ คอมเมนต์เว้ากันได้พี่น้อง บ่มีคอมเมนต์เลยแหม มันเหงาแหม อยากอ่านคอมเมนต์นะ อยากรู้ว่าหญิงยุ้ยเฮ็ดเป็นจั่งใดอ่ะ อยากให้พี่น้องแบบ บอกแหน่จั่งซี้นะ ว่าผิดพลาดประการใดจั่งซี้ก็แนะนำหญิงยุ้ยได้เด้อจ้าพี่น้อง มาพี่น้องสิกินให้เบิ่งกินสดสด เดือดโบะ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 ตักกินเลย เบิ่งว่ามันแซ่บปานใด ผักลงไปก่อนจ้า เดือดโบะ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  โรยน้ำ โรยน้ำ เกลือจักหน่อย เดือดอีกจักหน่อยจ้ะ โอเคจ้ะ นี่ มาหญิงยุ้ยสิกินให้เบิ่ง โอ้ควันห่วยๆเลย ควันห่วยๆ ควันห่วยๆสิกินกับผักก็ได้เด้อจ้ะ วันนี้หญิงยุ้ยก็เตรียมผักมา กินกับไข่ ไข่ต้ม จักหน่อย ผักจักหน่อยบ่ฮู้มันสิเข้ากันบ่ มันก็ต้องมีผักเนาะจ้ะพี่น้องมันถึงสิแซ่บ ใส่ไป โรยมันลงไป เดือดอู้เบิ่งฟังเสียงน้ำพี่น้องเสียงน้ำหม้อเดือดเบิ่งฟังเนี่ย เดือดโบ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 เลย จะแซ่บ มาจ้ะมาจ้ะ มาพี่น้องพร้อมสวบ อย่าไปโฟกัสขาตั้งได้หมองนี้เด้อ <laughs> มาพร้อมสวบ พร้อมสวบกันพี่น้อง บักพริกลงไป สิฮ้อนจักหน่อยนะ ขออนุญาตเป่าหน่อยเด้อค่ะ มันฮ้อน มาก็ต้องยกให้เบิ่ง อ้าปากเด้อจ้ะ แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง กลมกล่อมพอดีเลย กินกับมะเขือ ขออนุญาตหมูหม่ำ กินกับไข่ต้มพี่น้อง กินกับไข่ต้มแซ่บๆ นี่หญิงยุ้ยก็เฮ็ดเองหมด ต้มไข่ไว้ กินกับแกงเขียวหวานแซ่บๆ คำใหญ่ๆ เป่าก่อนเด้อพี่น้องมันร้อน อ่ะ แซ่บมาก เข้ากันมากๆเลยจ้ะ เข้ากันมากเลยจ้ะ คลิปนี้หญิงยุ้ยกะพอส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอลาไปส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ หญิงยุ้ยผิดพลาดประการใด เว้าบ่เพราะ เว้าบ่ม่วน หรือจั่งใด หญิงยุ้ยขออภัยแหน่เด้อจ้า อย่าโกรธอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องหญิงยุ้ยพาแซ่บแหน่เด้อจ้า สิได้เป็นกำลังใจให้หญิงยุ้ยเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้อง กราบลาพี่น้องจ้า